ท่องตำนานไปกับอริชัย EP หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม ชุด ตำนานเหรียญฟ้าผ่าและวาจาสิทธิ์แห่งกรุงเก่า ตอน จักรพรรดิแห่งเหรียญและรหัสลับข้างเลื่อย มูลค่าที่แลกด้วยศรัทธา หากพูดถึงเบญจภาคีเหรียญพระสงฆ์หรือห้าสุดยอดเหรียญของเมืองไทย ชื่อของเหรียญหลวงพ่อกลั่น วัดพระญาติการามรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า จะต้องถูกจัดให้อยู่ในอันดับต้นๆ หรือบางตำรายกให้เป็นเบอร์หนึ่งด้วยซ้ำ ด้วยเหตุผลที่ว่าจำนวนการสร้างที่น้อยมาก และประสบการณ์ของผู้ใช้ที่เหนียวชนิดที่แมลงวันไม่ได้กินเลือด จนเป็นที่ยอมรับกันว่า ใครมีเหรียญนี้แขวนเดี่ยวเที่ยวรอบโลกได้เลย แต่ความแพงระยับระดับหลักสิบล้านนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากแรงเชียร์ แต่เกิดขึ้นจากความแท้ที่พิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์และกรรมวิธีโบราณ วันนี้เราจะมาเปิดเผยรหัสลับ ที่เซียนพระระดับประเทศใช้ส่องดูความเก๊แท้ซึ่งเป็นจุดตายที่ทำเลียนแบบได้ยากยิ่ง เหรียญรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า มีการแยกบล็อกแม่พิมพ์ออกเป็นหลายพิมพ์ตามสภาพความสมบูรณ์ของแม่พิมพ์ แต่พิมพ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดและมีราคาแพงที่สุดคือพิมพ์ขอเบ็ด คำถามคือ ขอเบ็ดมาจากไหน ในทางเทคนิค ขอเบ็ด ไม่ใช่ความตั้งใจของช่างแกะบล็อกแต่เกิดจากรอยแตกของแม่พิมพ์ด้านหลังเหรียญในขั้นตอนการปั๊มโลหะ เมื่อแม่พิมพ์เริ่มชำรุดจากการกระแทก ได้เกิดรอยร้าวเล็กๆบริเวณหัวของยันนะ ด้านบนสุดของยันสี่ตัว รอยร้าวนี้มีลักษณะโค้งงอคล้ายกับตะขอเบ็ดตกปลา ความบังเอิญนี้กลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความขลัง เพราะเชื่อกันว่าขอเบ็ด จะช่วยเกี่ยวทรัพย์เกี่ยวโชคลาภ และที่สำคัญ มันคือจุดชี้ตำหนิที่ชัดเจนที่สุดว่า นี่คือเหรียญที่ปั๊มออกมาจากแม่พิมพ์ตัวครู ในช่วงเวลาที่ถูกต้อง หากเหรียญใดมีความคมชัดและมีรอยขอเบ็ดนี้ปรากฏอยู่เตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลย สำหรับเหรียญในยุคก่อนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม รวมถึงเหรียญของหลวงพ่อกลั่นปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เทคโนโลยีการปั๊มเหรียญยังใช้เครื่องจักรแบบโบราณเรียกว่าการปั๊มกระบอก คือการตัดขอบแบบข้างเลื่อย สมัยนั้นยังไม่มีตัวตัดขอบสำเร็จรูปเหมือนสมัยนี้ที่ปั๊มตึ้งแล้วขอบขาดทันที ช่างต้องปั๊มเหรียญให้เป็นรูปร่างก่อน แล้วนำมาเลื่อยตัดส่วนเกินที่ขอบออกทีละเหรียญ ย้ำว่าทีละเหรียญ ลักษณะของแท้เมื่อส่องกล้องขยายดูที่ขอบข้างเหรียญ จะต้องเห็นรอยฟันเลื่อยเป็นริ้วๆถี่ๆแผ่วๆปรากฏอยู่ไม่ใช่รอยเรียบกริบ หรือรอยทิวที่เกิดจากตัวตัดสมัยใหม่ หากเจอขอบเรียบ หรือว่าขอบที่มีรอยตัดแบบเหรียญบาทปัจจุบันให้วางลงทันทีนั่นคือของเลียนแบบ รอยเลื่อยนี้ก็คือลายนิ้วมือแห่งกาลเวลาที่คอมพิวเตอร์ยุคปัจจุบันก็ยังเลียนแบบรอยธรรมชาติของช่างยุค สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ได้ไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากพิมพ์ทรงและก็ขอบข้างแล้ว ความแห้งของเนื้อโลหะคือสิ่งสำคัญ เหรียญทองแดงที่มีอายุเกือบหนึ่งร้อยปี จะต้องมีความแห้งซีดและมีสนิมขุม หรือคราบความเก่าตามธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน ไม่ใช่ผิวตึงเปรี้ยแวววาวเหมือนเหรียญที่เพิ่งออกจากโรงงาน สีของทองแดงจะต้องออกโทนมะขามเปียกหรือน้ำตาลไหม้ที่ดูนุ่มนวลตา ไม่ใช่แดงแปรดหรือว่าดำด้านๆแบบเอาสีมาทา มาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ ราคาต้องเรียนตามตรงเลยว่าราคานั้นขึ้นอยู่กับความพอใจและความสวย แต่ถ้าอ้างอิงราคาตลาดสากลณปัจจุบัน เหรียญเนื้อทองแดงสภาพใช้สึก เริ่มต้นที่หลักแสนกลางถึงล้านต้น เหรียญเนื้อทองแดงสภาพสวยแชมป์ผิวไฟเดิม ราคาพุ่งทะยานไปถึง สิบถึงยี่สิบ ล้านบาท เหรียญเนื้อเงิน หน้าทองคำหน้านาคพิเศษ หายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร หากเปลี่ยนมือกันจริง ราคาประเมินค่าไม่ได้ อาจจะแตะ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทขึ้นไปแล้วแต่ตกลง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเหรียญหลวงพ่อกลั่นเพียงเหรียญเดียวจึงมีค่ามากกว่ารถซุปเปอร์คาร์หรือบ้านหรูทั้งหลัง แม้ราคาเหรียญจะสูงเสียดฟ้า แต่หลวงพ่อกลั่นท่านไม่เคยสอนให้ลูกศิษย์ยึดติดกับวัตถุ ก่อนที่ท่านจะละสังขารในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี หกสิบ พรรษา ท่านได้ทิ้งคำสอนสุดท้ายไว้ว่า วัตถุมงคลเป็นเพียงเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ระลึกถึงคุณความดี แต่เกราะป้องกันภัยที่แท้จริงคือศีลและสัจจะ หากมีพระดีแต่ทำตัวชั่ว พระท่านก็ไม่คุ้มครอง วันนี้ร่างกายของหลวงพ่อกลั่นได้กลายเป็นเถ้าธุลีไปตามกาลเวลา เหลือเพียงอนุสรณ์สถานรูปหล่อที่วัดพระญาติการาม และตำนานเหรียญฟ้าผ่าที่ยังคงเล่าขาน แต่สิ่งที่ยังคงส่องสว่างยิ่งกว่าเหรียญทองคำก็คือ คุณงามความดี และตำนานนักเลงพระ ผู้ใช้วิชาอาคมเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มิใช่เพื่อรังแกใคร ขอเชิญชวนท่านผู้ชมหาโอกาสไปกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อกลั่น ณ วัดพระญาติการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสักครั้งในชีวิต ไม่ต้องมีเหรียญราคาแพง ขอเพียงมีจิตศรัทธา หลวงพ่อท่านรับรู้และคุ้มครองลูกหลานทุกคนเสมอ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ